สรุปผลการดำเนินงานในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภอหาดสำราญ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหาดสำราญ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเรืองวิไล เรืองศรี ได้ดำเนินกิจกรรมตามภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคคล ให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดี มีวินัย รู้จักสิทธิ ควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ จึงได้จัดกิจกรรมตามภารกิจสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามศักยภาพของผู้เรียน สกร.อำเภอหาดสำราญ รับนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครูเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ บรรณาธิการเนื้อหารายวิชาบังคับ ระบบห้องเรียนเสมือน ตรังเลิร์นนิ่ง งบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อให้กระตุ้นหรืออำนวยความสะดวกให้บุคคล สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ในเรื่องที่ตนสนใจหรือถนัด สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทได้สะดวก และเพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง รู้เท่าทันพัฒนาการของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สอง เมษายน วันรักการอ่าน กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ เจ้าฟ้ายอดนักอ่าน เพื่อเทิดทูนพระเกียรติ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลหาดสำราญ และบรรณารักษ์ นำหนังสือ วารสาร นิตยสารหมุนเวียน มุมบ้านหนังสือชุมชน เพื่อบริการและส่งเสริมการเรียนรู้ในชุมชนต่อไป งานภารกิจตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้และงานอื่นๆ ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ตำบลบ้าหวี จัดโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ณ สกร.ตำบลบ้าหวี หมู่ สี่ ตำบลบ้าหวี อำเภอหาดสำราญ วันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการสืบสานประเพณี สงกรานต์เฟสติวัล พลังแห่งการสร้างสรรค์ ซอฟต์พาวเวอร์ สู่การเรียนรู้ณวิถีไทย ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง พร้อมทั้งนำนักศึกษาในสังกัดเข้ารับทุนการศึกษาจำนวน สาม คน การพัฒนาบุคลากร เพื่อพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมด้านวิชาการ และทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหาดสำราญ จึงมีการพัฒนาบุคลากร สกร อำเภอหาดสำราญ ดังนี้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเรืองวิไลเรืองศรี และนางตติยาพร โพธิราช นำครูเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบประกันคุณภาพ ที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ ณ โรงแรมหาดแก้ว รีสอร์ท สงขลา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้นักประชาสัมพันธ์ ครูผู้สอนคนพิการ และบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการอบรม การปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพบุคลากร สกรตรัง ในการออกแบบสื่อเพื่อส่งเสริมการอ่าน ดิจิทัล อินโฟกราฟิก ณ ห้องประชุมอันดามัน กิจกรรมร่วมกับเครือข่าย ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวจรีใจตรง ครูกศน.ตำบลตาเซะ ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอามินาหมีแซะ ข้าราชการครู ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์
วันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอามีนา หมีเซะ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันกีฬา อบต.บ้าหวีเกม ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาโรงเรียนบ้านบ้าหวี ตำบลบ้าหวี อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แก่กรรมการ สสปชต อำเภอหาดสำราญ ณ โรงแรมธรรมรินทนา เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นางสาวจติยาพร โพธิราช เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิรโรจน์ตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหาดสำราญ ขอจบการนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพบกันใหม่ในเดือนต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม ขอบคุณค่ะ